ดีค่ะ เช้านี้พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อกบนะคะมื้อนี้สิทำการจับกบออกจาก จับกบออกจากบ่อเพื่อจะเอาไปรวมกัน ก็เลยอยากจะนำเสนอสั้นๆเนาะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ค่ะ กบอยู่ในบ่อนี่เป็นกบพันธุ์ผสมค่ะ ซึ่งจะผสมระหว่างกบนากับกบพันธุ์ อยู่ในช่วงเจริญเติบโตแล้วก็เพิ่นกำลังจะงดอาหารนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นจะบ่ค่อยกินอาหารเพราะว่ามันจะเข้าง่ายนะคะ กบนี่หลายเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ จะมีเกือบทุกซอกทุกก้อนอิฐเนาะค่ะนี่ อันนี้เห็นบ่คะ แต่จะเก็บจะจับออกเบิดซุโตค่ะ เพื่อจะ เพื่อจะล้างบ่อ เพื่อจะเคลียร์พื้นที่ ใช้ประโยชน์แนวใหม่ แล้วก็จะเอาเพิ่นจับไปเป็น เป็นคัดแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กบนี่ เอ่อ มันมันเลยพี่น้องมื้อนี้ค่ะ แบบหลายค่ะ จับไปแล้วก็มีค่ะ เบิ่งโอ้ย อันเพิ่นเต้นเก่งเด้อค่ะเด้อกบกบรุ่นนี้นี่ค่ะ เกะจับไปแล้วก็ได้เกือบครึ่งถัง ย้านมันหนักแรงหลายกิโลค่ะ ก็เลยจะเอาไปเทก่อน นี่ค่ะ เอาแค่นี้ละพี่น้องสั้นๆ เบิ่งไปผู้ใดสนใจก็จั่งซักสอบมาถาสอบถามเบิ่งค่ะ ในบ่อนี่เลี้ยงไว้ในราวห้าร้อยตัว แต่ว่าก็จับขายจับกินไปนำ ตอนนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณสองร้อยนะคะ โดยประมาณหรือสามร้อยโดยประมาณเนาะค่ะเนาะ อ่าๆโอเคค่ะ ติดตามตอนต่อไปค่ะ